ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่บริษัทบอกว่าเฮ้ยเขาทำวิจัยมาเจ็ดปี แล้วสิ่งที่เขาทำให้เกิดผลลัพธ์เลยก็คือลดระดับน้ำตาลสะสม ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ในฐานะที่เป็นพยาบาลเฉพาะทางด้านเบาหวานเนี่ย ถ้าลดลงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ระดับน้ำตาลเขาลดลงประมาณ สามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แล้วอันนี้จะลดอัตราการเสียชีวิตของคนไข้ได้เยอะมาก ซึ่งอูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วพอหลังจากตื่นเต้นปุ๊บอะค่ะ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ก็กลายเป็นว่ารีเซ็ตเนี่ยมันใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆ ต่อให้เขาไม่เป็นเบาหวานนะคะ เขาทำให้หลอดเลือดเขาสะอาดอะกลายเป็นว่าเขาไม่ต้องเป็น stroke อะเราเห็นเพื่อนเป็น stroke เยอะไหมคะ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องรอให้อายุเยอะๆอะเราเริ่มเห็นแม้กระทั่งคุณหมออะที่ดูแลตัวเองดีมากๆเป็น stroke ถูกไหมคะ แต่รีเซ็ตมันช่วยได้อะมันช่วยทำให้หลอดเลือดเขาแบบสะอาดมากขึ้น รีเซ็ตเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกเพศทุกวัยกินได้ คนที่สุขภาพดีอยู่แล้วแข็งแรงขึ้น คนที่มีปัญหา คนที่เป็นเบาหวานที่อุ้งเล่าไปนะคะ น้ำตาลสะสม ถ้าเกิดคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอุ้งให้เขากินสองเช้าสองเย็น น้ำตาลสะสมลดได้เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว้าวไหมคะ ซึ่งมันดีมากจริงๆนะ อยากให้เพื่อนๆนะแบ่งปันเรื่องรีเซ็ต เพราะรีเซ็ตเนี่ยช่วยคนได้เยอะ คนไข้ที่เป็นเบาหวานไม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานนะ แต่จะเสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนจากเบาหวานค่ะ เนี่ยแหละเป็นจุดหนึ่งค่ะ ที่ถ้าวันนี้เราเห็นความสำคัญสินค้านูสกินมีดีหลายตัวมากๆ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน subscription ค่ะ ก็ขอแบ่งปันประมาณนี้ขอบคุณค่ะ